พระสัทธรรมด้วยเสียงกล้าว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CMO เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ วันนี้นะคะเป็นฤกษ์ดียามดีวันวิสาขบูชานะครับ สวัสดีป้าแม่พี่น้องป้องป่ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ตอนนี้นะคะวัดสวนดอกนะครับ ตอนแรกโอ๊ตตั้งใจจะมาทำนะครับ กลวยดอกไม้นะครับไลฟ์สดที่นี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะครับ ฝนตั้งเขาจะตกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือกะว่าจะทำกลวยดอกไม้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับบังเอิญว่าตรงกับวันเลือกตั้งสท.จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับ ช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับโอ๊ตไปเลือกตั้งที่ นะครับ สนามกีฬาเทศบาลนะครับ เชียงใหม่ นะครับ แต่ว่านะครับเชียงใหม่นะครับก็จะมีจุดเลือกตั้งประมาณ 121 ที่นะครับ ทั่วจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับก็เพิ่งทราบนะครับว่ามีการเลือกตั้งนะครับมี จุดเลือกตั้งตรงนี้เหมือนกัน ตอนนี้กำลังเปิดหีบแล้วก็นับคะแนนนะครับ แล้ววันนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นฤกษ์ดียามดีนะครับ ตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณ เวลา 5:40 นะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มีการเดินเวียนเทียนวันนี้ด้วยนะที่เจดีย์นะครับ
และพระสงฆ์ น้อมรำลึกนึก
นี้นะครับโอ๊ตเห็นนะคะภาพบรรยากาศของ ในส่วนของ มีโรงทานด้วยนะครับ แล้วก็การเลือกตั้งนะครับ คนที่มาในวันนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ยังเหลือที่จอดรถเยอะอยู่นะครับ โอ๊ตก็จอดตรงนี้เลยนะครับ แล้วเมื่อกี้นะครับโรงทานมีโรงทานผลไม้ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีโรงทานเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็รับเป็น มะม่วงนะครับ แล้วก็ แตงโมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศนะครับของวัด กันนะครับ
สมเด็จพระบรมครูของเราประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอย่างนี้รู้แจ้งใน
คนนะครับก็เริ่มทยอยมานะครับ มืดฝน นี่นะครับ ก็คนก็จะกางร่มนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ นะครับ เป็นการเลือกตั้งนะครับ นะครับก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ในส่วนของ มีโรงทานนะครับ ก็จะมีโรงทานเป็นผลไม้น้ำดื่มนะครับเครื่องดื่ม น้ำหวาน มีหนังสือธรรมะแจกด้วยนะครับ
มีอุปนิสัยแห่งการบรรลุมรรคผลได้ ต้องเป็นอุปนิสัยด้วย แต่ถ้าไม่มีอุปนิสัยเลยเนี่ยนะมีธรรมะของพระเจ้าเหมือนกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
แต่ไม่เคยมีอุปนิสัยเลย แห่งการที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน
กำลังตั้งนะครับ ก็สำหรับ
ไม่มีฌานเลยไม่มีญาณเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ
ประชาชนนะครับหรือว่า พุทธศาสนิกชนที่เดี๋ยวจะมาทำบุญกันละครับตรงนี้นะครับก็จะมีการนะครับมีแจกดอกบัว
อุปนิสัยก็ไม่เกิด แต่อันนี้มีเห ตุแห่งอุปนิสัยแห่งการจะบรรลุซึ่ง
นะคะไว้สำหรับเวียนเทียนคืนนี้ด้วยนะครับ
ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อมีเหตุปั๊บ
วัด นะครับสวนดอกกว้างมากนะครับ
ก็สามารถที่จะบรรลุซึ่ง
ด้านหลังนะครับก็จะมีอาคารเรียนของ
มรรคผลนิพพานได้ ในพระพุทธศาสนา
โรงเรียนของพระส่งฆ์ด้วยนะครับ
สี สัทธารทัศนะ
แล้วก็จะเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับ
การได้พบพระพุทธเจ้าในขณะที่ทรงพระชนอยู่
ก็จะมี สมัยที่โอ๊ตเรียนมหาวิทยาลัยนะครับก็มาเรียนอักษรล้านนาเพิ่มเติมที่วัดนี้ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
โยมลองคิดดูนะ ว่าพระพุทธเจ้าในแต่ละพระองค์
ตรงนี้ก็เป็นอาคารใหม่นะครับ
พบพระพุทธเจ้า
พี่ๆที่ไม่ได้มาเชียงใหม่หลายปีนะครับก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ปัจจุบันของเราเนี่ย
ปรับปรุงนะครับแล้วบางส่วนก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
โยมลองคิดดู
วัดนี้จะเน้นต้นไม้นะครับ จะต้นไม้เหล่านี้นะครับเป็นต้นไม้ที่ปลูกใหม่นะครับปลูกขึ้นมาใหม่นะครับ
ได้
ซึ่งตอนนั้นที่โอ๊ตมาหลายปีก่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไม่มีใบไม้นะครับก็จะเป็นโครง
รู้แล้วว่าตนเองนั้นจะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัม
แบบนี้นะครับเป็นลำต้นนะครับแล้วก็
ดังนั้นเจอพระพุทธเจ้า 23 24 องค์นี้
พอหลายๆปีนะครับก็จะ มีใบนะครับงอกงามมานะครับ
บอกหมดเลยบอกว่าจะได้ ถ้า ปัพพัชชาได้บรรพชาอุปสมบท ถ้าไม่ได้บรรพชา
วิหารนะครับก
นุ่งขาวห่มขาวนุ่งเขียวห่มเขียวก็ไม่ใช่
็ กว้างขวางและใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับ
นะไม่ได้รับการบรรพชาอุปสมบทหรือว่าไม่บรรพชาและก็ไม่อุปสมบท
พระประธานของวัดนะครับก็สวยงาม
ในพระพุทธศาสนาก็ไม่สามารถที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้
นะครับ เสาก็วิจิตรการตานะครับ ตอนนี้ยังไม่
6คุณสมบัติ
ค่อยมีคนนะครับณตอนนี้เนาะยังเงียบๆอยู่
คุณสัมบัติ ความสมบูรณ์ด้วยคุณก็คือคน
ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ
5 สมาบัติ
สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับมาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่นะครับ
8 โยมลองคิดดูนะว่าสังฆกิริยา 5สมาบัติอีก 8ดังนั้นเราจึงเห็นว่าในส่วนของ
ใน EP ต่อไปนะครับตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับต้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณ
การบำเพ็ญบารมีนี้ไม่ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ไม่ว่าจะเป็นฤาษีชีไพรต่างๆบุคคลเหล่านี้
นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ต่างก็บำเพ็ญบารมีมาในชาติก่ กรรมฐาน